เจียงเสี่ยวไปถามอย่างสงสัยทำไมถึงเหลือเท่านั้น หลัวเจาตี้กล่าวว่ามีออเดอร์เมล็ดแตงโมคั่วเข้ามา แต่หลังจากที่ส่งเมล็ดแตงโมคั่วไปยังชิงโจวและกระจายไปยังร้านโยผินปลายทางยังไม่จ่ายเงินให้กับโรงงานเราเลยค่ะ จู่ๆเจียงเสี่ยวไปก็ตระหนักได้ว่าเขาต้องโทษตัวเองในเรื่องนี้ ร้านโยผินยังไม่มีคนบริหารเนื่องจากเขาไปที่เจียงเฉิงนานกว่า10 วัน ได้ฉันรับเรื่องแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกให้พี่สะใภ้โอนเงินอีก 300,000 หยวนมาให้กับโรงงานในภายหลังเมื่อฉันกลับไปที่ชิงโจวฉันจะโอนยอดที่ค้างจ่ายมาให้นับจากนี้ฉันจะหาคนมาทำบัญชีและทุกวันที่ 25 ของทุกเดือนจะต้องมีการคิดบัญชีของทั้งสองฝ่ายและจะรวมยอดก่อนวันชำระเงินคือวันที่ 1 ของทุกเดือน หลัวเจาตี้พยักหน้าและกล่าวว่าดีเลยฉันจะได้จัดการได้อย่างถูกต้องในอนาคต ในเวลานี้เจียงเสี่ยวเฟิงก็กลับมาจากการไปส่งเจียงถิง หลังจากรู้ว่าหลัวเจาตี้รายงานเรื่องทุกอย่างในโรงงานให้เจียงเสี่ยวไปแล้วเขาก็พูดเสียงแผ่วว่าพี่ฉันมันโง่ต่อไปให้เจาตี้รายงานเรื่องต่างๆในโรงงานให้พี่เถอะ เจียงเสี่ยวไปเองก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดเขาบอกทั้งสองเกี่ยวกับกำหนดการรับซื้อฟักทองแล้วขอให้ทั้งสองส่งคนงานออกไปรับซื้อ ก่อนอื่นเขาไปที่ลายผลิตเพื่อดูเครื่องบดและที่กดจากนั้นก็กลับมาที่ห้องทำงานหยิบกระดาษและปากกาเอามาเขียนวิธีทำขนมเปี๊ยะฟักทอง หลังจากเสร็จงานเขาก็ขับรถตรงไปที่ที่ว่าการอำเภอ พี่เจียงกำลังมองหานายอำเภอหลินอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปหลี่ซิ่งฮวาก็ถามออกมาด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าฉันก็กำลังมองหาคุณอยู่เหมือนกัน หลี่ซิ่งฮวาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าพี่เจียงมีธุระอะไรกับผมหรือครับลองบอกมาสิ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าที่ว่าการอำเภอคิดเงินเข้าเรื่องและเครื่องกดขนมเปี๊ยะกับโรงงานเท่าไหร่รบกวนพาฉันไปจ่ายที หลี่ซิ่งฮวามองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจและพูดว่าเรื่องนี้ทางอำเภอได้ให้พี่นำไปใช้ฟรีเลยพี่ก็ใช้ไปเถอะจะให้เงินอะไรอีกล่ะ เจียงเสี่ยวไปไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง การซื้ออุปกรณ์ต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลและในครั้งนี้รัฐบาลก็ยังช่วยติดต่อผู้ผลิตอุปกรณ์และยังช่วยจัดซื้อให้อีกด้วยแบบนี้จะให้เขานิ่งนอนใจได้อย่างไร เขาต้องจ่ายค่าอุปกรณ์เองถึงจะถูก นี่ไม่ได้ดีไปกว่าการที่เขายึดที่ดินคนอื่นมาทำกินเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ดินเขากล้ายึดที่ดินมาใช้ฟรีเพราะปัจจุบันประเทศมีนโยบายการใช้ที่ดินอุตสาหกรรมอย่างเสรีซึ่งถูกกฎหมายขอแค่ปฏิบัติตาม แต่การใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์ฟรีนั้นไม่เหมือนกัน เพราะรัฐไม่มีนโยบายจัดหาอุปกรณ์ฟรีให้กับองค์กรหรือโรงงานไม่มีนโยบายภาระผูกพันดังกล่าว เขาไม่ต้องการให้ค่าอุปกรณ์เพียง2ชิ้นนี้มาสร้างปัญหามากมายในอนาคต หลี่ซิ่งฮวากับเขาพูดคุยกันเป็นเวลานานและเมื่อเจียงเสี่ยวไปยืนกรานที่จะจ่ายหลี่ซิ่งฮวาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพาเขาไปที่สำนักงานอุตสาหกรรมและจ่ายค่าอุปกรณ์ทั้ง2ชิ้น หลังจากเสร็จจากตรงนี้แล้วเจียงเสี่ยวไปก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาเชื่อมาโดยตลอดว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีความโลภแต่พวกเขาไม่สามารถเอาเปรียบผู้อื่นได้ ความโลภเป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นหลักฐานสำคัญและเป็นแรงผลักดันของความทะเยอทะยานแต่ในขณะที่การเอาเปรียบเป็นเพียงสันดานที่ไม่ดีเท่านั้นดูเหมือนฉลาดแต่ที่จริงแล้วมันคือการเก็บเมล็ดงาแต่สูญเสียเมล็ดแตงโม ผู้ที่ไม่เข้าใจพื้นฐานในจิตใจของมนุษย์มักไม่สามารถมองเห็นความแตกต่างระหว่างทั้งสองได้ เมื่อส่งหลี่ซิ่งฮวากลับไปที่หน่วยงานแล้วเขาก็ถามว่าเลขาหลี่คุณพอรู้ไหมว่าที่กรมการค้าได้นำรถบรรทุกคันเล็กมาส่งหรือยัง หลี่ซิ่งฮวากล่าวว่าถ้าพี่ไม่ถามผมคงลืมไปแล้วอำเภออนุมัติรถบรรทุกคันเล็กจำนวน2คันให้กับโรงงานเมล็ดแตงโมมันจอดอยู่ที่กรมการค้ายังไม่ได้มีการรับรถ เจียงเสี่ยวไปดีใจมากเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาจึงพูดว่าเลขาหลี่คุณช่วยไปกับฉันอีกครั้งได้ไหมฉันจะไปรับรถหลี่ซิ่งฮวาก็ได้ตอบตกลงไป